ที่นี่ช่วงนี้ได้ยินข่าวของไฟไหม้เนี่ยบ่อยมากไฟไหม้รถไฟฟ้ามั่งไฟไหม้รถเก๋งไฟไหม้บ้านมั่งล่าสุดที่จังหวัด
ใช่
songkhla ก็มีไฟไหม้เหมือนกันน้องเต้าหนุ่ยเกิดเหตุไฟไหม้ครับสถานที่ใจจัดทำกิจกรรมไหว้พระทำบายศรีและก็บวงสรวงเสียหายทั้งหมดขณะที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้เข้าควบคุมเพลิงได้แล้วเบื้องต้นคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรครับ
ค่ะ
ในว่านี้ของเจ้าหน่วยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลนคร songkhla รับแจ้งว่ามีเหตุไฟไหม้บ้านภายในซอย 39 ไซบุรีตำบลบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัด songkhla หลังรับแจ้งเนี่ยก็ได้ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่าง songkhla รวมใจและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมือง songkhla รุดตรวจสอบที่เกิดเหตุครับซึ่งอยู่ภายในซอยย่อยของ 39 ไซบุรีพบเพลิงกำลังลุกไหม้บ้านอย่างหนักเลยอยู่ในโรงจอดรถครับซึ่งภายในเป็นที่ไหว้พระส่วนตัวโดยมีรูปปั้นพญานาคและก็รอบๆมีเครื่องสักการะบูชาที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติซึ่งเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลยส่วนบริเวณด้านหน้าพบกับถังน้ำมันเล็ก200 ลิตรกับว่างอยู่จำนวน8ถังด้วยกันและมีเก้าอี้ไม้ว่างเอาไว้จำนวนมากเจ้าหน้าที่จึงได้ฉีดอัดน้ำนะครับสกัดไฟเพื่อไม่ให้ลุกลามและก็ได้เคลื่อนย้ายถังแก๊สรอบๆเนี่ยออกมาจากที่เกิดเหตุครับ
จากการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังนะว่าสถานที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นที่ไหว้พระส่วนตัวและก็เจ้าของบ้านค่ะมีการจัดงานไหว้ครูพ่อปู่นาคราชทุกปีในเดือนสิงหาคมช่วงเกิดเหตุค่ะเจ้าของบ้านเนี่ยไม่อยู่ซึ่งได้ออกไปออกเรืออวนดำที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ช่วงดังกล่าวค่ะก็ได้ยินเสียงไฟฟ้าเนี่ยมัน
ครับ
spark ขึ้นก่อนจะมีเสียงระเบิดเกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีกลุ่มควันขึ้นมาพร้อมกับมีไฟไหม้เนี่ยได้ลุกไหม้ทันทีซึ่งก็คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าเนี่ยลัดวงจรค่ะแต่ว่าพันธุ์มารื้อค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้ดับเพลิงใช้เวลาดับเพลิงในประมาณ30นาทีค่ะเพลิงก็เลยสงบลงนะส่วนสาเหตุไฟไหม้นั้นก็ต้องรอกองพิสูจน์หลักฐานจังหวัด
ครับ
songkhla ค่ะในการตรวจสอบหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกคนหนึ่งพี่ว่าปาม
ครับ
เบื้องต้นเนี่ยเขาตั้งไว้ว่าคาดว่าจะเกิดจากการเดี๋ยวไฟฟ้าเนี่ยลัดวงจรนะคะเนี่ยเพราะฉะนั้นเราเน้นย้ำสักนิดนึงก่อนนะเรื่องไฟเนี่ยมันทิ้งไม่ได้
เนาะ มันไฟไหม้บ้านก็บอกโจรขึ้นบ้านทิพครั้งนี่ไม่ต่างไฟไหม้บ้านอ้นเดียวไปหมดเลยใช่ที่สำคัญตอนนี้อุปกรณ์ต่างๆไส้ปงไส้ไฟปลอกไส้ไฟจะเป็นยางให้แล่ให้ดีว่ามันไม่ว่าจำรุดจุดจมตรงไหนมั่งจะได้เปลี่ยนใจตกตองนะ
พอมันไปหมดเลย ใช่ค่ะ แล้วก็บางอย่างเดี๋ยวเสียบตั้งไว้ถ้าหากว่าโรตัวไม่โยบานไล่วันเนี่ยก็โทษอสโกน
แล้วตอนนู้นควันนู้นรวมถึงใครที่ไหว้ปลา
บทจุดธูปเทียนอะไรแบบนี้ไหม
ไหว้เทพเจ้าอะไรก็แล้วแต่จุดธูปเทียนนี่ก่อนตีนอนก่อนตีออกจากบ้านนะดับเสียก่อนแล่เรียบร้อยเดินไปเวียนอีกสักรอบไม่ปลื้มไม่ได้ให้แต่เลยนะดับใจแท้ตึงขึ้นไปนอนบายใจว่า
เล่โกน ถูกต้องเพราะบางทีเนี่ยไม่ใช่บ้านของตัวเองนะบางทีมันอาจจะลุกลามไปถึงบ้านข้างๆบ้านอื่นใกล้เคียงแล้วบางทีเนี่ยไม่ใช่บ้านเท่านั้นนะคะชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินก็สำคัญด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าดิ่งนอนใจเด็ดขาดค่ะ
อืม ใช่แล้วนะครับ